มายาไฟในดวงตา เขียนโดย อสิตา บทนำ อัคคีลุกเริงแรง ตัดกับฉากหลังอันมืดมิด ท่ามกลางเปลวไฟ ใครบางคนก้าวออกมา ดวงตาเขาวาวโรจน์ จนกลบแสงแห่งเพลิงกาล ณโถงใต้พิภพอันเคยมืดมิดมิวายเว้นทั้งในทิวาและราตรีกาล เพลานี้พระเพลิงถูกจุดสว่างไสวหน้าเทวะแห่งไฟ เจ็ดกรทรงสาตราแลประทานพร สองเสียนก้มมองไปยังเบื้องบาทซึ่งมีถึงสาม ก่อเกิดร่างเงาทอดยาวไปยังกำแพงด้านหลังดูทะมึนหน้าเกรงขาม แทบบาทเทวรูปมีแท่นหินยาวซึ่งใช้เป็นที่วางของบูชา ร่างหนึ่งนอนนิ่งไม่ไหวติง ทว่าหากพิจดูจึงจะเห็น ร่างนั้นมิได้สงบอย่างที่ควรเป็น ดวงตาคมกริบยังลืมค้างฉายแววร้าวราน แสงไฟส่องให้เห็นผิวสีทองแดงระเรื่อ ทั้งกายมีเพียงผ้านุ่งยาวสีครั่ง เผยให้เห็นกล้ามเนื้อกำยำ ใบหน้าคมสันงามไร้ที่ติ แข็งค้างดุจหุ่นปั้น ริมฝีปากเพเยอเล็กน้อย คล้ายต้องการเอื้อนเอ่ย ผมดำเงาสยายถูกโลมไล้ด้วยแสงวับแวมของไฟซึ่งกำลังเต้นเร่า ร่างนั้นไร้ลมหายใจ แต่ยังคงมีชีวิต ชายหนุ่มร่างสูงใหญ่พอกันยืนเคียงแท่นบูชายัน มองร่างสง่าราวเทวะ ของผู้เคยเจิดจรัส ที่ถูกตนนำตัวลงมาซุกซ่อนไว้ด้วยแววตาเจ็บปวด ก่อนถอนหายใจหนักๆก้มลงประคองศีรษะของคนผู้นอนเหยียดยาวให้แหงนขึ้น มืออีกข้างซึ่งสั่นเทาเทน้ำสีทองแดงควันกรุ่นในถ้วยทองเหลือง สู่ริมฝีปากหยัก เป็นผลให้ดวงตาที่ลืมค้างค่อยๆหรี่ปรือลงจนปิดสนิท อัคนิเมหรา น้องชายผู้เป็นที่รักยิ่ง ข้าขอพัฒนาการเจ้าด้วยโอสถนี้ ดึงดูดวิญญาณเจ้าให้กลายเป็นสมิงสิงสู่อยู่รับใช้ในพลอยตาเสือ ขอยืมหัตถาแห่งพระแม่กาลีขโมยวิญญาณของเจ้ามาผูกพัฒนาการไว้กับพลอยราชัน ด้วยมนต์ลับสาบสูญอันไร้หนทางแก้ไข ขอเจ้าจงหลับไหลอย่างสงบ อย่าได้จดจำคิดแค้นพยาบาทต่อการกระทำของพี่นี้เลย ลมประหลาดครวญครางมา พาไฟในกระถางบูชาที่แลบเลียขึ้นสูงดับวูบ ดุจเทวะมิเห็นด้วยต่อการกระทำเบื้องพระพักตร์ แต่ไร้มือของผู้ใดจะมาหยุดยั้งสิ่งเลวร้ายเอาไว้ ฉับพลันร่างที่แน่นิ่งรับชะตากรรมให้ร้อนขึ้น ผู้ไม่เคยพรั่นพรึงต่อความร้อนใด ยังถึงกับต้องผงะถอยห่าง ปล่อยถ้วยทองเหลืองหล่นร่วงจากมือกลิ้งไปไกล แล้วเขาก็ได้เห็นทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ด้วยพลังรับรู้แห่งตาที่สาม เส้นสายแห่งชีวิตอันเจิดจ้า ค่อยๆระเหยออกจากกลางหน้าผากของผู้เป็นน้องชาย รวมตัวเป็นวงแสงอยู่เพียงพริบตาเดียว ก็พุ่งวาบลงสู่อัญมณีในหม้อทองเหลือง ซึ่งใส่น้ำยาสีส้มอมทองไว้เต็มเปี่ยม มันถูกวางเตรียมไว้ปลายเท้าของร่างบนแท่นบูชาแต่แรก วิญญาณย้ายจากร่างไร้ลมหายใจ ไปอยู่ในพลอยตาเสือ และถูกจองจำไว้ในนั้นอย่างถาวร ชายหนุ่มผู้พี่ผละจากร่างบนแท่นหิน มาอย่างภาชนะทองเหลือง มองผ่านของเหลวลงไป เห็นแววเรื่อเรืองสะท้อนตอบมาจากพลอยตาเสือราชัน สมบัติเก่าแก่ของตระกูลเม็ดเดียวที่ยังเหลือ หลังจากพลอยราชินีได้สูญหาย เขาควานมือลงไปหยิบมันขึ้นมาเพ่งดูใกล้ชิด ดวงตาสีเหมือนไฟในพลอยจ้องตอบมาราวกับมีชีวิต มันเป็นเช่นนี้อยู่แต่เดิมแล้ว ทว่า
Sample complete. Ready to continue?